ลองถ่ายกันดูว่าที่นี่ที่ไหนกับเกม Spyfall
อ่ะเริ่ม
พร้อมยังโอ้ยหลับแล้วมั้ง
เอาไป
โอเค
เช็คของก่อน
อันนี้ก็คือ
เดี๋ยวเราจะเริ่มปุ๊บแล้วเอ้ยเราต้องแสดงโลก่อนแล้วค่อยเริ่มก่อนเนาะค่อยถาม
เข้าโรงก่อน
เริ่มเลยเริ่มเลยว่ะเนี่ยจะได้จับเวลาไปเลย
ไม่เราอ่ะ
เอาอะไรเนี่ย
ไม่ต้องแสดงโล
เช็คของของ
อ่ะแล้วเขาจะไม่มีป้ายกันเหรอ spy ก็ยิ่งยากนะ
ไม่มี ต่อไป
ใช่ก็เริ่มเลยจับเวลาใช่ไหม
อ้าวเริ่มเลย
เริ่มที่ใคร
ปึ๊บ ใครดี
ไอพอฝั่งนู้น
ผมแล้วกันผมคนเปิดคลิป
อ่ะ
พอมึงเป็นอะไร
เอาอะไรเลย
โอ้ถามเหี้ยอะไร
อ้าวโอเคถามใหม่พอสถานที่ตรงเนี้ย
เออถามมันเป็น
มืดไหม
สถานที่ตรงนี้มืดมันก็มีทั้งมืดทั้งสว่าง
ฮะ
อ่ะตอบได้
โอเคมิ
ห
สถานสสถานที่นั้นมีคนเยอะไหม
มันจะตึ๊ด
มึงตอบตรงคำถามเนี่ย
ไม่เป็นไรตอบแล้วตอบแล้วตอบแล้วถือว่าตอบแล้ว
ไม่ใช่
พี่เบนซ์เนี่ย
สว่าง
สถานที่นี้มีของกินไหม
มันมันมีเสบียงเว้ย
อืมโอเค
ใช่มันมีเสบียง
ออกรบแล้ว
แล้วไอ้เหี้ย
แล้ว
ออก
โอเคโอเค
พี่เลพี่เล
ฮะ
พี่เล
ว่าถามว่า
ถ้าถ้าสมมติเราหลับตาใช่ไหมเรา
เก็บข้อมูล
เราเราลืมตาขึ้นมา
เออ
เราจะเจอสีอะไรเป็นสีแรก
เออสำหรับกูนะลืมปุ๊บ
ดูแล้วหุ้มไหม
สายตายังปรับความสว่างเลย